สวัสดีครับ ตัวนี้คือไฟหลอดตุ้มโซลาร์เซลล์รุ่น 800 วัตต์ MRP รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หลอดไฟตัวนี้สามารถปรับแสงไฟได้ 3 สีนะครับ มีแสงสีส้มไล่ยุง แสงม่วงล่อแมลง และแสงขาวส่องสว่างนะครับ หลอดไฟมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้แบตลิเธียมความจุ 6,000 มิลลิแอมป์ครับ สว่างได้นานประมาณ 8-10 ชั่วโมง ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดการทำงานและปรับแสงไฟนะครับ ส่วนด้านข้างจะเป็นรูชาร์จพลังงานนะครับ มีแสงม่วงล่อแมลงครับ แสงขาวส่องสว่าง และแสงสีส้มไล่ยุงนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานรีโมทนะครับ ปุ่มออโต้ปรับสีของแสงไฟและให้อัตโนมัตินะครับ ตั้งเวลาการทำงาน 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 2 ปุ่มด้านล่างเพิ่มลดความสว่าง และปุ่ม on off เปิดปิดการทำงานนะครับ แผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลลีนกำลัง 6 โวลต์ 5 วัตต์ สายไฟยาว 5 เมตรนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ใช้เวลาในการชาร์จพลังงานประมาณ 8-10 ชั่วโมงแบตเตอรี่เต็ม ขายึดแผงโซลาร์เซลล์ สายชาร์จ USB หรือว่าสายชาร์จไฟบ้าน วันไหนฝนตกฟ้าครึ้มแสงแดดน้อย สามารถชาร์จไฟบ้านก็ได้นะครับ ฐานรีโมทมีให้ครับ พุกเหล็กและน็อตยึดแผงโซลาร์เซลล์ หลอดไฟรุ่นนี้ระบบเปิดปิดเองอัตโนมัติตามสีที่เราตั้งนะครับ ลูกค้าจะปรับเป็นแสงสีไหนไว้นะครับ แล้วเสียบแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับตัวโคมไฟ กลางวันถ้าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์หรือว่าแสงสว่างหลอดไฟเขาจะดับนะครับ และกลางคืนฟ้ามืด หลอดไฟก็จะติดเองอัตโนมัติตามแสงที่เราตั้งเลยนะครับ หลอดไฟรุ่นนี้เน้นติดตั้งภายในไม่ให้โดนแดดโดนฝนนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งบนหลังคาได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นความสว่างของแสงขาวนะครับประมาณนี้ กดอีกครั้งครับลูกค้าก็จะเป็นแสงส้มไล่ยุงนะครับประมาณนี้ ตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ซื้อหลอดเดียวคุ้มค่านะครับลูกค้าใช้งานได้หลากหลายนะครับ ประมาณนี้แสงที่2เป็นแสงส้มไล่ยุงนะครับ ส่วนแสงที่3ครับ เป็นแสงม่วงนะครับล่อแมลง ประมาณนี้นะครับ